ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้มาเจอกันรอบค่ำที่ร้านลาบสารคาม
คึกคักเป็นพิเศษ
<laughs> วันนี้คึกคักเป็นพิเศษครับ ผู้ใดอยากได้เสื้อผ้า ก็ตรงมาเลยเด้อ รอบค่ำๆ เขาก็มีบริการ มี แพรวามานี่ แพรวามา มาพูด มาพูด มีอะไรบ้างนะ
สวัสดีค่ะ นิสา นิสาค่ะ วันนี้ อะไรนะ จะมารีวิวร้านของ อะไร
ลาบสารคาม
ใช่ อันนี้นะคะ ร้านเราก็จะมีครีมทามือ ถุงเท้า นี่ครีมทามือกี่บาท
25
25 บาท ถุงเท้า
89
89 บาท อันนี้นะคะคือ
สบู่สูตรลับโดยเฉพาะ
กี่บาท
149
149 บาทนะคะ ถ้าซื้ออยู่นี่คือ 149 บาท ถ้าไปซื้ออยู่นู่น 200 เท่าไหร่นะ 249 บาทนะคะ นี่ ตัวนี้เลย แล้วก็แมสนะคะ มีสีดำ สีฟ้า สีดำ แล้วก็เทา แล้วก็สี
ฟ้า ชมพู
เอาแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นแบบกล่องนะคะ 35 บาท
กางเกงอะ
กางเกงก็
มีหลายราคา มีหลายไซส์ค่ะ มีหลาย
เริ่มต้นตั้งแต่ 59 บาท
ฮะ
เริ่มต้นตั้งแต่ 59
เออ ใช่ ตั้งแต่ 59 ไปถึง 99 หรือ 100 นะคะ
129
อันนี้เอว
มื้อนี้ก็ตอนหัวค่ำก็พอขายได้อยู่ ทางนี้ก็กับข้าวของเราก็หมดแล้ว มีบริการน้ำอ้อยคั้นสด อ้าว มา เข้ามาในร้าน
สองอย่าง กินสองอย่าง
โอ้ เมาน้ำอ้อย เมาน้ำอ้อย เมือบ่ได้แล้วขับรถน่ะ
น้ำอ้อยคือเมาแท้มื้อ
มาเยี่ยมร้านน้องน้อง
เออ
ร้านลาบสารคาม แล้วก็เป็นน้ำอ้อยสด เขาทำให้เค็ม ขอลองชิมก่อนนะครับ
เออ
อ้าว ชิมดู
เยี่ยมครับ
โอ้ เป็นไง ผ่านบ่
รสชาติ
โอ้ หวาน
รสชาติหวาน แต่
หอม
แต่ผิดสุขภาพของลุงเป็นเบาหวาน แต่ก็ยังดี เยี่ยม ไม่หวานมาก เพราะว่าเอาน้ำใส่แล้ว <laughs> งวดนี้มา6
เอาเลขอะไรก็อาจารย์
5 กับ 6
5 กับ 6
มาหนึ่งตัว
เอา มีเขาเลข
ถ้าจะให้แบ่งปันผมขอว่า 8696 อประหยัด
เออ
8586นะฮะ การไฟอะไร
ไปเก็บไปการพักได้ผู้ใดไปการพักได้พักก็มีแผงจังสิอันเลย
เดี๋ยวนี้3เกลอมา1เกลอลำไพ2ผม3เกลอเอสเกลอเอสพิเศษ เอาอย่างเดียว
เมื่อนี้ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเฮือนเพื่อนว่า
ครับผม
เฒ่าแก่ใหญ่มาเหยียบบ้านมาเยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่ง
ครับ เรียบ แล้วจะใส่ซองแล้วก็เสียบต้น ใส่ให้น้องให้น้อง ให้มี รวยร่ำรวย เดี๋ยวต่อไปจะร้องเพลงให้ฟัง
เอาจากเพลงด้วย
นะ
เอาจากเพลงด้วย
รู้ดีว่าพี่ไม่มีปัญญา
นี่
จะแต่งหรือทองของข้ามาเป็นผู้ค้าเวลายามนอน
นั่น
ทั้งจนทั้งไม่หล่อ ใครน้อจะมาอาทร อายุก็เข้าขึ้นค่อนยังหาคู่นอนไม่ได้สักที รักคนจืดต้อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกั้น มองเห็นกันทุกวันหน้ามน
เจริญอาหารกันเลย
อยากพูดอยากบอก ก็พูดไม่ออกเพราะจน รักเธอก็รักท่วมท้นน้องหน้ามนก็ไม่รู้ตัว
โอ้ตัวแอดมีเพลงกล่อมเลย
บ้านน้อง สองชั้นสีสันงามตา บ้านเรานี่มุงด้วยหญ้า หลังคาก็ไม่พ้นหัว ใครเล่าหนา
โอ้ร้านอาหารเปิดก็
เขาจะมารักตัว ขอแค่มองน้องข้ามรั้วแอบรักตัวหนูข้างเดียวเลยไป ลองเขียนคำพูดจากสี่ห้าคำ ไปเหน็บไว้รู้ตอนค่ำมีใจความมารักต้อยล้นใจ 4-5 วันผ่าน น้องคานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ละทม
คักๆเลยวะ ครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
เสียชีวิตนะ
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอ พี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจอะไรกันนี่ หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด ยินเสียงร้องหย่า จ๊ะจ๋าลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ใส่กลอน คุยกันสำราญเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้ พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงกลอน เขาคงนอนทับรอยพี่ชาย ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันแท้หนอดวงแลแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย เจ้าทองรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจพี่ชายเหลือเกิน
ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ผู้ใดแวะไปผ่านมา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ แวะได้เด้อ ร้านลาบสารคาม อำเภอศรีวิไล สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อตู้นิจเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป ขอขอบคุณครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>